ค่ะคุณผู้ชมวันนี้น้องน้ำหวานเนี่ย จะมาทำผัดตุ๊กแก ผัดตุ๊กแกนะคะ นี่ค่ะ ผัดตุ๊กแก มาเริ่มกันเลยนะคะ
อย่าขึ้นอย่าขึ้น
ไป
ใส่น้ำมันค่ะ
น้ำมันก็ไม่ค่อยมี น้ำมัน
ก็
เยอะนิดนึง
ร้อนแล้วค่ะ
เอาละค่ะ
ร้อนแล้วเราก็
ใส่ตุ๊กแกไปก่อนตุ๊กแกหนึ่ง
เอาดีๆค่ะโอ้ยกระทะร้อน ว้าวน้ำมันใส่อีกนิดนึง
น้ำมัน ราดตุ๊กแก ทำผัดตุ๊กแกกันนะคะ
ต่อไป
ผัก นี่ค่ะ
หั่นตรงนี้หั่นตรงนี้มองไม่เห็นอย่าตรงกลาง
ใส่จิ๊บจิ๊บตุ๊กแก
พยายามหั่นตรงนี้
เลมอนด้วย
ใส่เลมอนด้วย
ข้าวโพดนะคะ นี่ ข้าวโพดเด้ง ใส่น้ำมัน น้ำมันใส่ตลอดเวลาเลย น้ำมันนะคะ เดี๋ยวเรามาคนกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะ ตักใส่จานเลยนะคะ เดี๋ยวเอาตุ๊กแกก่อน แกตัวนี้ ตัวนี้ก่อนตัวแรก ช่างลำบากจริงๆตัวแรก โอเคอีกนิดนึง ต่อไปเบบีน้อย อึ๊บ สาม แล้วก็ผักวางข้างนะคะเดี๋ยว จับตัวนี้หางยาวนิดนึง ปอกข้าวโพดวางข้างๆยังไม่เยอะเหลือเกิน เรียบร้อย ไปที่ทางเดียวกันน่ะ
อ่ะ มาโชว์หน่อยลูก
นี่ค่ะผัดจิ้งจกค่ะไอผัดแกค่ะ เย่เย่เย่